กลับมาเจอกันกับรายการคุณนายจ่ายตลาด ที่สัปดาห์นี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดอยุธยานะครับ น้องเขตของเราเริ่มจะตกหลุมรักจังหวัดอยุธยากันซะแล้วล่ะครับ ถึงขั้นจะมาสร้างอาชีพใหม่ที่นี่กันเลยเหรอครับเนี่ยน้องเขตโอ้ยมันจะน่าสนใจขนาดไหน เอ้าตามน้องเขตไปกันเลยครับ
เอ้าโอ้โหคุณผู้ชมฮะมาก็บอกนะครับผมแหมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมรายการคุณนายจ่ายตลาดทุกท่านครับเป็นไงครับวันนี้เปิดรายการแบบไม่ธรรมดานะฮะวันนี้มาในลุคเกษตรกรหนุ่มรูปหล่อนะครับผมบอกเลยตอนนี้นะฮะเท้าผมได้จมโคลนไปแล้วครึ่งแข้งครับผมเพื่อคุณผู้ชมโอ้โหไม่เป็นไรฮะนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำกิจกรรมแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองเพราะว่าวันนี้นะครับคุณนายนัดเขตมาที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตนะฮะเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองแต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปตามหาคุณนายดีกว่านะฮะไปกันครับ ไปกันครับถามก่อนเลยฮะไปยังไงครับตอนเนี้ยนะ เจอคุณนายแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องเขตนะ
นะฮะ คุณนายครับขออนุญาตแนะนำคุณนายของเราอีกหนึ่งครั้งนะครับผมคุณนายสมทรงพันธ์เจริญวรกุลนะครับ
จ้า จ้า ค่ะ ค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะน้องเขต
อีกสัปดาห์นะครับผมที่
จ้า
ผมอยู่ที่นี่แต่แปลกใจยิ่งนักทำไมถึงนัดผมมาที่นี่
จ้า คุณนายนะเห็นน้องเขต
ครับ
ทางทีวีเห็นหน่วยก้านดี ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เบื่ออาชีพเดิมที่ได้มามีอาชีพรองสำหรับรองรับ
อ๋อเดี๋ยวฮะกลัวผมตกงานแล้วแบบว่าไม่มีอะไรทำเพื่อเป็นอาชีพเสริม
ได้ ใช่ใช่
ทำงานวงการเหมือนเดิมแหละครับผม ไม่ <laughs> เป็นไรเราเล่นครับเราเล่นนะฮะถือว่าเป็นอันนี้เป็นอาชีพหลักของประเทศไทยเลย
ใช่ใช่เลย
นะฮะคุณนายครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราตอนนี้อยู่ณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อ
ครับ
ค่ะ
ครับที่นี่มีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับคุณนาย
กิจกรรมของบ้านของพ่อเนี่ย
ครับ
มีดำนาปลูกข้าวและมีป้อนนมแพะด้วย
โอ้โห
แล้วมีเป็ดไก่คือเป็นเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
วันนี้นะฮะคุณนายจะให้เขตทำอะไรที่นี่ครับ
จะให้ไปหาวิทยากร
ครับผม
ที่จะนำน้องเขต
ครับ
ไป พบข้างหน้าว่าจะมีอะไรมั่ง
โอ้โห
น้องเขตจะตื่นตาต้องใจ
โอ้โห
ค่ะ
ยินดีมากๆฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปตามหาวิทยากรก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมไปเจอคุณนายกันที่ตลาดแล้วกัน
ใช่
นะวันนี้ผมมาที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านของพ่อแล้วนะครับผมจะต้องโดนทำกิจกรรมอะไรบ้างฮะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมไปลุยเองครับวันนี้นี่นะฮะได้ครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวเราเจอกันครับผม
ค่ะ ค่ะโชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ จ้าที่ตลาดค่ะ
รับทราบครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม <laughs> ไปครับไปตามหาวิทยากรครับ เรามาเดินหา วิทยากรของเรานะฮะคุณนายก็ด้านให้ mission มาบอกว่า ให้มาเดินหาวิทยากรนะครับคุณผู้ชมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเมื่อกี้ดำนาก็หายไปเลยครึ่งแข้ง <laughs> ลำบากแท้อ้าวอยู่นี่ครับผม
น้องเขตครับ ทางนี้เลยครับ
สวัสดีครับมาเจอแล้วฮะ สวัสดีครับผมนะฮะนี่นะครับคุณผู้ชม เราเจอวิทยากรของเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้คุณพี่นะครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอดัมนะครับ เป็นวิทยากรประจำศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ครับ
ครับผมนะฮะที่นี่นะครับมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างครับถ้ามาที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ครับ
มีหลากหลายกิจกรรมครับ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ฐานแพะฐานปลาฐานไก่ฐานอาหาร แต่กิจกรรมไฮไลท์หลักเลยก็คือการดำนาเนี่ยครับ
ครับ ดำนานั่นเองค่าใช้จ่ายในการมาที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ครับผมมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างครับผม
เข้ามาเนี่ยฟรีอยู่แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
โอ้
เพียงแต่ค่าใช้จ่ายจะเกิดขึ้นจากเราทำกิจกรรมนี่แหละครับ
นะฮะแต่วันนี้ครับคุณนายมอบ mission ให้เขตมาแล้วครับให้มาหาพี่อดัมนะฮะแล้ววันนี้บอกว่าให้ผมลองดำนาดูเรามีวิธีการยังไงบ้างครับสอนผมเลยฮะ
ได้ครับ นี่เลยครับ
อันนี้เป็นต้นกล้าข้าวนะครับ
ก็ต้นกล้าข้าวใช่ครับ กล้าข้าวที่บ้านของพ่อเลือกใช้ก็เป็นกล้าข้าวพันธุ์หอมปทุมนะครับวิธีการดำนานะครับ
ครับ
ก็แค่
เหมือนดำน้ำไหมฮะเหมือนดำน้ำไหม
ก็คล้ายๆกันถ้าน้ำลึกถึงจะดำน้ำได้ ถ้าน้ำลึกถึงจะดำน้ำได้ครับ
<laughs> ไม่เหมือนกันน้ำมันน้อย
นี่น้ำมันน้อยครับ
ครับวิธีการครับผมเราต้องเริ่มยังไงบ้างครับพี่
วิธีการนะครับ เราจะแจกต้นกล้าข้าวไปเนี่ยหนึ่งจำนวนนะครับแต่เราไม่ได้ปักทีเดียวหมดนั้นเลยนะครับ
หนึ่งจำนวนแบบนี้
เราก็จะแบ่งออกมานะครับ แล้วก็วิธีการจับนะครับ แบบนี้เลย
ก็คือเราต้องจับ
ลากชี้ฟ้า
นะฮะ
วิธีการปักก็คือเอานิ้วโป้งนะครับที่เราสัมผัสอยู่แล้วเนี่ยครับ
ครับ
กดปักลากลงไปในดินครับ
ครับผม
ก้มลงไปเลยครับ
ครับเรานิ้วโป้งกดลงไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วนิ้วอื่น
แล้วความลึกแค่ไหนครับ
แค่พออยู่ครับพอให้มันตั้งอยู่ได้ครับ
พออยู่นะฮะ ผมเคยเห็นนะครับเวลาคนที่เขาดำนาเนี่ยเขาต้องปักถอยหน้าหรือเดินถอยหลังอะไรสักอย่างป่ะครับ
ใช่ครับ ถ้าหลักการดำนาเนี่ยก็คือจะยืนเป็นหน้ากระดานเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ปักให้ห่างกันระยะเหมาะสมนะครับแล้วพอได้หนึ่งแถวก็ถอยหลังไปเรื่อยๆครับ
ระยะเหมาะสม อ๋อคือหนึ่งแถวคือถ้าปักแนวนี้ใช่ไหมครับพอปุ๊บแล้วก็ถอยไปหนึ่งแถวอ่ะคุณผู้ชม
ต้นใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
mission ของเรานี่นะฮะต้องดำนาครับเดี๋ยวเราลองดำนาเลยครับ
ภารกิจนี้นะครับคุณนายบอกว่าให้น้องเขตดำนาให้เป็นก่อนที่จะกลับไปด้วยครับ
ครับผม โอ้โหไม่ต้องดำนาตอนนี้ตัวดำแล้วครับผมโอ้โหแดดมาสักจ้าซะเหลือเกินพี่น้องนะฮะอ่ะมาลองดูกันครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่อดำของผมฮะเอาขอตามความจริงเลย
ถ้าตามความจริงเลยก็คืออาจจะต้องฝึกดำนากันอีกนานเลยล่ะครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้โห นะฮะเพราะว่าจริงๆนะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ครับ
การดำนานะผมนี่เข้าใจเลยนะฮะว่าเราเนี่ยกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนะฮะกว่าต้นข้าวจะโตมาสวยงามให้พวกเราได้กินเนี่ยชาวนาเขาลำบากลำบนแค่ไหนฮะคุณผู้ชมโอ้โหนี่ถ้าใครอยากจะทำกิจกรรมแบบนี้นะครับมาที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อนะครับนอกจากกิจกรรมดำนาแล้วนะครับยังมีกิจกรรมอื่นอีกนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับและที่สำคัญนะฮะที่นี่มีอาหารเครื่องดื่มพร้อมบริการคุณผู้ชมด้วยนะครับและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณวิทยากรของเรานะครับผมพี่อดำนะครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับมาแนะนำวิธีการดำนาที่แห่งนี้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณพี่อดำมากเลยนะครับขอบคุณครับตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปเจอคุณนายแล้วล่ะผมว่าถ้าผมดำนานานกว่านี้นะฮะคุณนายน่าจะปล่อยผมดำนาแหละเขาบอกว่าอาจเปลี่ยนพิธีกรเลยก็ได้นะ
ครับครับขอบคุณครับเช่นกันครับ
<laughs> ไม่เอาดีกว่างั้นเดี๋ยวกลับไปทำหน้าที่ของเราดีกว่าฮะเดี๋ยวเราไปเจอคุณนายกันที่ตลาดครับ
โอ้โหภารกิจที่คุณนายน้องเขตมาดำนานั้นมันไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ยอ่ะไหนๆก็ได้ทดลองเป็นชาวนาแล้วแอบเอาข้าวสารมาฝากพี่แจ็คไรเดอร์บ้างนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าคุณนายและน้องเขตจะไปเดินตลาดกันแหละครับจะน่าสนใจขนาดไหนคุณผู้ชมรอติดตามกันได้เลยครับ ได้เวลาเดินตลาดกันแล้วจ้า โอ้โหยมีของกินของใช้เยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วน เรียกได้ว่าอิ่มครบจบในที่เดียวเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราตามน้องเขตและคุณนายไปกันเลยครับ
มาถึงแล้วน้องเขตตลาดเจ้าพรหมค่ะ
เราถึงแล้วครับผมนะฮะตลาดเจ้าพรมนะฮะแสดงว่าวันนี้
จ้าจ้า เนาะ จ้า จ้า จ้า
คุณนายนะฮะต้องพาเขตมาซื้อวัตถุดิบและเมนูที่คุณนายทำวันนี้คือเมนูอะไรครับ
ค่ะ ทอดมันปลาเห็ด
ทอดมันปลาเห็ดสูตรโบราณแสดงว่าวันนี้เราต้องซื้อเห็ดแน่นอน
เห็ดค่ะ ไม่มีเห็ดค่ะ
เอ้า
ปลาเห็ดมันมาจากคำภาษามอญว่าปลาหืด
ครับผม
นี่พวกเราชาวไทยก็เปลี่ยนเป็นปลาเห็ด
คุณนายครับปลอเหิดเนี่ยคือความหมายมันคืออะไรเหรอครับผม
มันมาจากเนื้อที่สับๆแล้วปั้นเป็นก้อน
ครับผม อ๋อแบบนั้นนั่นเองนะฮะแสดงว่าวันนี้วัตถุดิบของเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือปลากาย
จ้า
นะฮะอีกอย่างหนึ่งครับ
น้ำพริกแกง
พริกแกงนะฮะ
ค่ะแต่เราก่อนจะไปซื้อวัตถุดิบไหม
ครับ
เราต้องไปทานอาหารอร่อยๆก่อน
ได้เลยครับผม
รสชาติหลายร้านมาก
ครับ
ที่แบบโบราณทั้งนั้นเลยค่ะค่ะ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณนายพาไปร้านเด็ดร้านอร่อยกันเลยครับคุณผู้ชมไปเลยครับ
จ้า ใช่ จ้าไปเลยนะคะ น้องเขต
ครับผม
มาตลาดเจ้าพรหมจะต้องชิมร้านนี้เพราะร้านนี้พิเศษสุดเลยนะคะ
ครับ พิเศษสุดๆเลยนะฮะ
อยากให้น้องเขตลองชิมดูนะคะ
ครับผมสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีครับผมทอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับร้านนี้บอ
สวัสดีครับ
ค่ะ
กว่าอันนี้ร้านนี้ขายอะไรก่อนเป็นเนื้อเหรอครับ
ไข่ เนื้อครับมีทั้งเนื้อสดและเนื้อแปรรูปครับผม
เป็นเนื้อค่ะ
มีทั้งเนื้อสดและเนื้อแปรรูปอันนี้มีสูตรเด็ดสูตรอะไรของเราบ้างครับผม
แล้วเป็นเนื้อแดดเดียวของเรา คือใครมาที่นี่ต้องร้านนี้เท่านั้นครับ
ต้องร้านนี้เท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมนะว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าที่นี่พิเศษสุดๆนะฮะคือ
ครับผม ครับผม
สามารถซื้อกลับไปแล้วเอาไปทอด
แล้วเอาไปทอดได้เลยครับผม
อย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับพี่ถ้า
เนื้อแดดเดียว240ครับเนื้อสด
เนื้อแดดเดียว
อ๋อเหรอ
250 ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
210 ผลิตภัณฑ์อื่น
เราก็มีเนื้อแปรรูปนะครับเราก็มีเนื้อฉี่ชิมดูครับ
ครับ นี่ฮะเนื้อฉีกมีเนื้อฉีกแล้วมีอะไรนะครับพี่เป็น
อันนี้คือเนื้อฝอยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เนื้อฝอยนอกจากเนื้อแดดเดียวแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็มีเป็นเนื้อฝอยแบบนี้สำหรับทานเล่นนะครับแบรนด์มิสเตอร์
อันนี้เป็น บางไก่ครับผมครับ
บางไก่นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อแบบนี้นะฮะ
นุ่ม
เรามาชิมกันนะฮะคุณผู้ชม ครับผมโอ้โหคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าตัวนี้กรอบจริงทานคู่ข้าวเหนียวร้อนๆครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าโอ้แม่เจ้าคำเดียวเลยนะแบบนี้กล่องเท่าไหร่นะครับ
กล่องละ100 บาทครับ
100 บาทโอ้โห100 ขนาดนี้เลยอ่ะสำหรับคนที่มาถึงอยุธยาแล้ว
ครับผม
อยากกินร้านเนื้อที่อร่อยที่สุดในอยุธยาโทรสั่งยังไงบ้าง
ก็เบอร์โทรครับ 0888795204ครับ
ครับผม ชื่อว่าแบรนด์อะไรนะครับ
มิสเตอร์บางไก่ครับ
มิสเตอร์บางไก่ครับผมขอบคุณคร
ครับผม ขอบคุณมากคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
ผมครับขอบคุณครับครับ
ครับผม
ยังไงไก่ของ
ขอบคุณครับ
พอจากร้านนู้นมาก็ต้องร้านนี้เลยค่ะ
ครับ ครับคุณนายนะฮะ
น้องเขตคือผัดไทยนะคะ
ผัดไทยสูตร
ครับผม
วุ้นเส้นผัดไทยก๋วยเตี๋ยว
โบราณ
ครับ
ทั้งสองอย่างแล้วเป็นผัดไทยโบราณนะคะ
เป็นผัดไทยโบราณด้วยนะฮะ
ใช่ และแถมมีขนมเบื้องอีกเบื้องยวน
เป็นขนมเบื้องยวน
อันใหญ่แบบโบราณ
โอ้นะฮะคุณผู้ชม
อ่ะใช่
น่าทานมาก
เลิศรสทุกคน
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
มาก็มาทานที่ร้านนี้ก็ประจำ
เป็นร้านผัดไทยสูตรโบราณผัดไทยโบราณกับผัดไทยที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง
จ้ะ
ของเรานี่จะเป็นน้ำส้มมะขาม
ครับผม
ต้องมาขาม
จ้ะน้ำของเราเราจะปรุงของเราเอง
ครับผม อ๋อ
จ้ะสูตรของเรา
นะฮะก็เป็นสูตรของแบบว่าของในสูตรของผัดไทยโบราณ
จ้ะ จ้ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตชิมหน่อยดีกว่าคุณนาย
ชิมได้ค่ะทั้งสอง
ใช่ค่ะ
เราจะได้รู้นะฮะ
อย่าง
อย่างที่พี่เขาบอกเลยนะครับเส้นเนี่ยต้องเหนียวและนุ่มนะฮะรสชาติคือบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงแล้วเพราะว่ามันเข้มข้นในตัวของมันมีครบรสหมดเลยแบบนี้กล่องละเท่าไหร่ครับ
ใช่ 40 บาทค่ะ 40
40 บาทนะฮะอยากมากินผัดไทยอยากมากินขนมเบื้องยวน
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาได้ที่ไหนยังไงหรือโทรมาจองได้ไหมบอกนี่นะครับ
ก็เข้ามาด้านในตลาดเจ้าพรมนะคะ ค่ะตรงพระพรหมเข้ามาเลยค่ะก็จะถึงร้านผัดไทยขนมเบื้องค่ะ
ได้ ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะครับ
โชคดีนะคะซื้อง่ายขาย
ค่ะค่ะ
ครับผม
คล่องนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ครับ อีกหนึ่งวัตถุดิบสำคัญเลยนะฮะนะครับผม
ใช่ เราจะต้องซื้อพริกแกงที่เอาไปผสมทอดมันเป็น
ครับผม ครับ
จ้ะ
สูตรของคุณนายค่ะ
ครับผมนะฮะ
จ้ะ
เราจะขาประจำจากร้านนี้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ร้านมีพริกแกงแบบไหนบ้าง
ผัดพริกนี่แกงเผ็ดแล้วก็นี่เขียวหวานนี่แกงไตปลาแกงคั่วกลิ้งก็ได้ผัดก็ได้ค่ะนี่แกงส้มค่ะอันนี้ผัดกะเพราค่ะ
ครับผม เขียวหวาน ไตปลา คั่วกลิ้ง ครับ ผัดกะเพรานะฮะ
แกงเหลืองค่ะแกงส้มใต้
เออ
พริกเผายำค่ะ
เออ
ครับ
พริกแซ่บเวอร์ค่ะ
แต่วันนี้นะฮะคุณนายนะครับเลือกใช้แบบนี้เพราะว่ามันเหมาะกับการทำของเรา
จ้า แบบนี้ค่ะ ทำ
ทอดมันใช่ไหมคะ
วันนี้นะฮะ ทอดมันนะฮะ
หนูจะได้ผสมให้ถูกค่ะ
ทอดมัน
อ๋อต้องผสมอย่างนี้เหรอครับ
จ้า
ใช่ใช่
ผม
จ้า
แล้วรสชาติ
ต้องบอกเขาเลย
บอกได้เลยค่ะ
จะโชว์ จะบอกเขา
ปกตินะถ้าผมมาซื้อเองนะผมอาจจะจิ้มอย่างเดียวแต่เราต้องบอกคนขายด้วย
อ่าฮะ
บอก
ว่าเราจะไปทำเมนูอะไร
แม่ค้า ใช่
เออ
นะฮะ
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
พริกเผาก็มีทุกอย่างค่ะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างมีเบอร์โทรสั่งไหมขายอะไรยังไงบ้างฝากร้านเลยครับ
ร้าน
ชื่อร้านแม่ไลลาพริกแกงมีเบอร์โทรเรียบร้อยนะคะสั่งได้นะคะ 0818606424 ค่ะ
ครับผม
และก็ 0894861050 ค่ะ
ครับผม
สั่งได้เลยค่ะตลาดเจ้าพรมค่ะ
นี่ต้องอย่าง
ค่ะ
จ้าแม่ไลลาพริกแกงค่ะ
นี้ ครับผมงั้น
จ้า
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่นี่เลยครับ ครับ
ขอบคุณ
อ๋อ
ขอบคุณ
ค่ะโชค
ขอบคุณมาก
มากนะครับ
ดีนะคะแข็งแรง
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากนะฮะ
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ร้านนี้เลยครับคุณนาย
ค่ะ ใช่
แสดงว่าวันนี้
วันนี้ร้านนี้มีเนื้อปลากายต่างหากนะคะ
ครับผม ถือว่าอันนี้เป็นวัตถุดิบที่เราใช้ทำอาหารในวันนี้เลย
ค่ะ ใช่แน่
นะฮะแบบนี้ขายเท่าไหร่ครับแม่โลเท่าไหร่ครับ
เรา
โลละ90จ้ะ
โลละ90แล้วแบบว่าสำเร็จแล้วครับแม่
สำเร็จแล้วก็90 เท่ากัน
ก็ 90เหมือนกันครับผมปกติแล้วเนี่ยครับทอดมันครับอาจจะมีแป้งผสมบ้างแต่ของคุณนายวันนี้
ค่ะ ค่ะ จ้ะ เราเนื้อล้วนแท้เลย
เนื้อล้วนแท้เลย
เนื้อปลาแท้ๆไม่มีอะไรผสมเลยค่ะ
ไม่มีอะไรผสมเลยนะฮะโอ้โหวันนี้คุณผู้ชมผมเดี๋ยวผมขอแบบว่ากำใหญ่ๆอย่างนี้ลงไปทอดเลย
ค่ะ ค่ะ จ้ะ <laughs> ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราซื้อกลับไปนะครับผมแสดงว่าวันนี้ทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ๋อยังเดี๋ยวเราต้องไปซื้อของสำคัญอีกอย่างนึง
ยังเหรอครับ ได้ครับงั้นเดี๋ยวให้คุณนายพาไปครับ
น้องเกดคะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำอาหารเรื่องทอดกันนะคะการเลือกวัตถุดิบในการทำอาหารเป็นสิ่งสำคัญอย่างน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นขวดนี้นะคะผลิตจากถั่วเหลือง
ครับผม ครับ
100% เลยไม่มีคอเลสเตอรอล
ครับ ครับ
ไม่มีไขมันทราน
ครับผม
เพราะไม่มีการเติมไฮโดรเจนลงในขั้นตอนการผลิตเลย
ครับคุณนาย
นะคะเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพอัดแน่นเต็มเต็มขวดไปเลยค่ะน้องเขต
ครับผมโอ้โหแบบนี้นะฮะจัดเลย2ขวดแล้วกันครับพอไหมฮะ
ค่ะ คุณนายขอ4 ขวดค่ะ
4 เลยเหรอครับผม 4ก็ 4ครับ
จ้า เพราะคุณนายชอบน้ำมันยี่ห้อนี้มากนะคะ
จัดเลยครับผม
ค่ะ
วันนี้เราได้วัตถุดิบทุกอย่างครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวถึงเวลาแล้วครับที่จะให้คุณนายนะครับไปโชว์ฝีมือในการทำอาหาร ให้ผมได้รับประทานกันนะครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเข้าครัวเลยครับ
ก่อนจะไปเข้าครัวทำอาหารกับคุณนายกันวันนี้รายการคุณนายจ่ายตลาดก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันด้วยครับสสวจับมือกลุ่มค้าปลีกรายใหญ่เพิ่มช่องทางขายให้ SME ทั่วประเทศอาทิกลุ่ม CP กลุ่มเซ็นทรัลกลุ่มเดอะมอลล์ PTTOR เดินหน้าเพิ่มช่องทางขายสินค้า SME ชัวร์พร้อมขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสร้างความเชื่อมั่นให้สินค้า SME ไทยซึ่งนายวีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเปิดเผยเป้าหมายของโครงการว่านอกจากเป็นการสร้างความมั่นใจในการซื้อสินค้าจาก SME แล้วเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มจำนวน SME รายใหม่ๆในธุรกิจค้าปลีกให้มากขึ้นช่วยผู้ประกอบการมีช่องทางการขายและมียอดขายที่เพิ่มขึ้นส่วน SME ที่ขายสินค้าในห้างค้าปลีกอยู่แล้วเมื่อได้รับการรับรองความเป็น SME จากสสวก็จะได้โอกาสในตลาดใหม่ๆทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ผู้ประกอบการรายใหญ่ๆจัดให้ขณะเดียวกันจะเป็นการเพิ่มสัดส่วนซัพพลายเออร์ที่เป็น SME ของห้างค้าปลีกให้เพิ่มมากขึ้นโดยจะมีการติดตราสัญลักษณ์ SME Sure ที่ชั้นวางจำหน่ายสินค้าของผู้ประกอบการที่ได้รับการรับรองความเป็น SME จากสสว ครอบคลุมทั้งผู้ประกอบการรายใหม่ๆรวมถึงผู้ที่วางขายสินค้าในห้างค้าปลีกอยู่แล้วเพื่อจูงใจและสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคได้ทันทีว่าได้อุดหนุนสินค้าของ SME อีกทั้งสสวยังได้วางแผนต่อยอดความช่วยเหลือโดยจะนำเสนอมาตรการช็อป SME มีคืนต่อรัฐบาลภายในปีนี้แนวคิดเบื้องต้นจะกำหนดให้ผู้ที่ซื้อสินค้า SME ชัวร์วงเงินไม่เกิน 10,000 บาทสามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้เพื่อกระตุ้นการขายให้ SME ต่อเนื่องเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในสินค้า SME และเชื่อว่าจะเป็นส่วนช่วยพลิกฟื้นธุรกิจของไทยให้เติบโตได้อย่างมั่นคงสืบไป
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะเราอยู่ที่ครัวแล้วครับผมกับเมนูทอดมันปลาเห็ดสูตรโบราณนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับคุณนายมีอะไรบ้างครับผมวัตถุดิบครับ
เนื้อปลากายนะคะ
เนื้อปลากายครับผม
จ้ะ พร้อมด้วยน้ำพริกแกงค่ะถั่วฝักยาวด้วยค่ะ
พริกแกง ถั่วฝักยาวด้วยครับ
ใบมะกรูดด้วยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเรามาวอร์มกระทะกันก่อนเลยค่ะและคิดจะทานอะไรต้องเลือกสิ่งที่ดีๆให้กับร่างกายของเรานะคะ
ครับผม
เมนูทอดของเราทานแล้วสุขภาพดีได้ถ้ารู้จักใช้น้ำมันที่มีคุณภาพ
ครับผม
อย่างน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นขวดนี้เขามีกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะซึ่งอยู่ในอาหารหลัก5หมู่
ครับผม
มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายเราอบอุ่น
ครับ
แข็งแรงที่สำคัญยังมาพร้อมขวดรูปแบบใหม่ด้วยนะคะ
ครับผม
ฝาเปิดง่ายมากห่วงก็ดึงง่ายสุดๆทำให้เวลาเราเทน้ำมันก็จะไหลรินเป็นสายแบบนี้เลยค่ะ
ครับผม ส่วนผสมแรกเลยครับคุณนายเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อันนี้เป็น
ใส่ปลา
เนื้อปลากรายนะฮะ
ได้ค่ะ พริกแกงนะคะ ค่ะ
แบบนี้นะครับผมอันนี้แขกขยำเลยนะครับคุณนาย
จ้ะ ขยำมาก่อนเลย
เข้ากันแล้วฮะ
เข้ากันแล้วใส่ถั่ว
ใส่ถั่ว หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะ ปั้นกันละปั้นเลยนะฮะ
ปั้นเลยปั้นเลย
มีวิธีการไหมครับ
จะปั้นเป็นกลมๆก่อน
กั้นอ๋อปั้นเป็นกลมๆก่อน ตอนนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหเป็นไงครับสีสันน่ารับประทานมากนะฮะเพราะว่าเราใช้น้ำมันที่ดีนั่นเองครับและตอนนี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าคร
ใช่ จ้ะ คั่ะ
บ แสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะกับเมนูทอดมันปลาเห็ดสูตรโบราณครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าครับมาครับผมนี่
ค่ะ
โอ้โหครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าทอดมันปลากายอันนี้นะฮะหรือปลาเห็ดของเรานะฮะเหนียวนุ่มนะครับ texture ของเนื้อสัมผัสนะฮะปลาเนี่ยแบบว่ากัดไปนี่สู้ปากผมมากเลยนุ่มมากนะครับผมบวกกับน้ำจิ้มนะฮะอร่อยมากๆครับและที่สำคัญได้รสพริกแกงตามมาด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากๆครับผมนะฮะในการมาอยุธยาครั้งนี้นะครับต้องบอกเลยว่าอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มท้องมากครับคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกนะครับว่าที่จังหวัดอยุธยานะครับมีกิจกรรมมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับหันมาเที่ยวที่จังหวัดนี้เยอะๆนะครับผมบอกเลยว่ามีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายเลยครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวจังหวัดอยุธยาหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นเป็นเมืองมรดกโลก
ครับ
เป็นเมืองโบราณสถานเป็นเมืองประวัติศาสตร์ซึ่งโบราณสถานกี่พันปี
ครับ
นะคะสถานที่ ทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ อาหารอร่อย เชิญชวนทุกท่านมานะคะ
ก็ ครับผมนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าที่นี่นะครับรวมสถานที่ท่องเที่ยวไว้เยอะแยะมากมายนะฮะอิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มบุญกลับไปแน่นอนครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณนายสมทรงพันธ์เจริญวรกุลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับขอบพระคุณคุณนายที่ให้เกียรตินะครับผมทั้ง2 สัปดาห์เลยนะครับผม
สวัสดีครับ ขอบคุณใช่ครับ
แล้ววันนี้นะครับทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับก็มี gift set จากน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดมอบให้กับคุณนายครับ ซึ่งภายใน gift set นะครับจะประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันตาองุ่นน้ำมันข้าวโพดตาองุ่นและน้ำมันคาโนล่าตาองุ่นมอบให้กับคุณนายครับมอบให้กับคุณนายครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับผมน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดนะครับและสำหรับใครนะครับที่พลาดชมรายการนะครับคุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube Channel IMTV HD ครับรวมถึง Facebook Fanpage คุณนายจ่ายตลาดด้วยนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมคุณนายจะไปจ่ายตลาดที่ไหนนั้นหรือไปเช็คอินที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมนะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายโมง 40 นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ครับสำหรับวันนี้นะครับผมหมดเวลาของรายการแล้วนะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวที่คุณนายและพิธีกรของเราไป มีชื่อว่าอะไรเว้ยร่วมสนุกกันได้เลยครับที่แฟนเพจคุณนายจ่ายตลาด
Amarin Tiwi.